สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจำลองการต่อระบบโซลาร์เซลล์ในแบบ off grid อีกครั้งหนึ่ง สืบเนื่องจากเพื่อนๆได้เรียกร้องว่า ได้ทำการต่อระบบโซลาร์เซลล์แบบ off grid ไปแล้ว แต่ในแบบลูกผสม คือผสมแผงเท่าที่หาได้ ซึ่งได้มาไม่พร้อมกัน ไปเจอราคาถูกก็ซื้อมาทีละครั้งกัน เพราะฉะนั้นทำให้กระแสต่างกันแรงดันต่างกัน และกำลังวัตต์ก็ต่างกันนะครับว่า พลังงานแสงอาทิตย์เป็นมิตรกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นทรัพยากรพลังงานที่ไม่มีวันหมด และไม่ว่าท่านอยู่ที่ใดบนโลกใบนี้ สามารถผลิตไฟใช้เองโดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินให้กับใคร ซึ่งปัจจุบันแผงก็มีราคาถูกไปเจอแผงก็ราคาก็ไม่แพงนัก จึงซื้อมาเพิ่มอีก แผงที่ซื้อมาเพิ่มใหม่นั้นก็ขนาด ห้าร้อย วัตต์ เพื่อมาเพิ่ม น่าจะทำให้การชาร์จดีขึ้นนะครับ ประสิทธิภาพการทำงานก็ดีขึ้น การชาร์จแบตเตอรี่ก็เร็วขึ้นนะครับ ดังนั้นผลที่ได้ออกมานั้น charge controller ไม่แสดงหน้าจอให้เห็นเหมือนแต่ก่อนนะครับ กับมีไฟกระพริบที่หน้าจอ ซึ่งผมเดาไม่ผิดเลยนะครับว่าไฟคงจะเกินแน่นอน ท่านซื้อใหม่มาเพิ่มเนี่ยไม่ได้ผลหรอกครับ เพราะอะไร เพราะระบบเก่าหรือ charge controller หรือสิ่งต่างๆมัน ไม่ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นผมเคยบอกเพื่อนๆและคอมเมนต์มาตอบในคอมเมนต์ว่าการต่อแรงดันของแผงที่ขนาดต่างกันกระแสต่างกันวัตต์ต่างกันนั้น ประสิทธิภาพของระบบก็จะทำงานที่ระบบต่ำสุด หรือทำงานที่แผงที่มีเกรดต่ำสุดนั่นเอง ดังนั้นแม้ว่าจะมีแผงดีๆคุณภาพดี ก็ไม่สามารถทำงานและได้ คุณค่าตามที่เราต้องการ เพราะระบบจะมาทำงานที่ระบบต่ำที่สุดนั่นเอง เพราะอะไร เพราะเหมือนคอขวดซึ่งเมื่อกระแสไม่สามารถไหลผ่านในจุดที่เล็กที่สุดได้ก็จะเกิดความร้อนสะสมในจุดนั้น ดังนั้นตัวที่เล็กที่สุดนั้น ก็จะให้แรงดันผ่านได้ในตัวมันเฉพาะขนาดที่กำหนดในสเปคเท่านั้น นะครับ ดังนั้นก็จะสะสมความร้อนตรงนั้น ตัวที่เล็กที่สุดจะกลายเป็นความต้านทานหรือเป็นโหลด เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดความร้อนก็อาจจะทำให้เกิดเพลิงไหม้ได้ นี้ส่วนหนึ่งนะครับ นอกจากไม่คุ้มค่าแล้วยังทำให้เกิดอันตราย ด้วยนะครับ ภาพที่ท่านเห็นที่ผมกำลังนำเสนอใหม่อีกครั้งหนึ่งนั้นก็ผมก็อยากจะให้ดูมีสีสัน มากขึ้นแล้วจำลองในรูปแบบคล้ายๆแอนิเมชันนะครับ ความจริงแล้วระบบโซลาร์เซลล์ในแบบ off grid ก็มีไม่กี่ชิ้น แผงโซลาร์เซลล์ charge controller แบตเตอรี่อินเวอร์เตอร์เท่านั้นเอง นอกนั้นก็น่าจะเป็น พวก combiner เล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมไปเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานนั่นเองนะครับ ครับก่อนที่จะให้รายละเอียดต่อไปก็มามาแนะนำอุปกรณ์ว่า อุปกรณ์ในระบบ Off Grid นั้นมีไม่กี่ชิ้นเพื่อไม่ให้ดูแล้วดูมีความซับซ้อนเกินไป จะได้มองเห็นว่ามีไม่กี่ชิ้น เพราะฉะนั้น ระบบง่ายๆเช่นนี้จะต้องทำความเข้าใจและเก็บรายละเอียดไปพร้อมๆกันกับผมนะครับ ดังนั้นก็คือแผงเป็นอันดับแรกแผงได้อธิบายไปแล้วต้องมีมาตรฐานเดียวกัน ก็มาที่ Charge Controller Charge Controller นั้นขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการระบบเล็กระบบใหญ่ระบบขนาดกลาง อันนี้ก็ต้องดู ขนาดของ charger อันนี้ก็ไม่ต้องให้รายละเอียดลึกมากกว่านี้ดูเดี๋ยวผมจะอธิบายว่า charger ขนาดไหนใช้อย่างไร เอาเป็นว่าให้มี charger หนึ่งชุดกันแล้วกัน และตามมาด้วยแบตเตอรี่ แบตเตอรี่จะกี่ลูกนั้นก็ขึ้นอยู่กับระบบเราเช่นกันนะครับ แล้วก็ต่อไปก็มีอินเวอร์เตอร์แบบ off grid นะครับ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์หลักๆก็มีแค่นี้นะครับ ง่ายๆเลย แผง charge controller แบตเตอรี่และอินเวอร์เตอร์นอกนั้นจะเป็นอุปกรณ์ combiner ขนาดเล็กๆ จะไม่ต้องให้ยุ่งยากนัก แล้วก็อาจจะมี Surge Protection มาสักตัวหนึ่งเพื่อป้องกันฟ้านะครับ เพราะฉะนั้น breaker switch เอ ซี ก็ก่อนที่จะปล่อยไฟไปยัง อุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านเราก็มีคนมีสักตัวหนึ่งนะครับ นี่ก็ประมาณแค่นี้เดี๋ยวผมจะอธิบายในรายละเอียดของ Charge Controller แล้วก็มาแบตเตอรี่ในเรื่อง ดี โอ ดี และ เอส โอ ซี แล้วก็อินเวอร์เตอร์ขนาดต่างๆ ว่าอินเวอร์เตอร์มีกี่แบบมีอะไรบ้างนะครับ ครับมาดูรายละเอียดเรื่องแผงอีกนิดหนึ่งนะครับ การดูสเปคแผงมีความสำคัญ เพราะฉะนั้น Open Circuit นี้ นำมาใช้ในการพิจารณาเรื่อง Charge Controller กับ ค่าของแบตเตอรี่ที่เราจะต้องนำไปชาร์จนะครับ เป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมในรายละเอียดทีละนิดทีละนิดไป เพราะฉะนั้นมาตรฐานของแผงนี่มีความสำคัญ จะต้องอยู่ในมาตรฐานเดียวกันกำลังวัตต์เท่ากัน กระแสเท่ากัน และก็แรงดันเท่ากัน Open Circuit กับ Short Circuit นี้จะต้องอ่านมาให้ครบถ้วน เพื่อนำไปใช้ในการพิจารณา Charge Controller และแบตเตอรี่นะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่มีกำหนดไว้ในสเปคนั้นก็คือ จะกำหนดไว้ว่าเมื่อนำไปในอนุกรมกันแล้วจะต้องไม่เกินกี่ร้อยโวลต์ อย่างเช่น เมื่ออนุกรมกันแล้วจะต้องไม่เกิน หนึ่งพัน โวลต์ อย่างนี้เป็นต้นก็จะมีรายละเอียดด้วย เพราะฉะนั้นการดูสเปคข้างหลังนี้มีความสำคัญนะครับ เรื่องที่สองก็มีความสำคัญไม่แพ้กันนะครับ นั่นก็คือ Charge Controller Charge Controller นั้นเราจะพิจารณาที่แรงดันของ Charge Controller มีแรงดันเท่าไหร่และกระแสเท่าไหร่เป็นเกณฑ์และเป็นแบบไหน เป็นแบบ เอ็ม พี พี ที หรือเป็นแบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ เอ็ม พี พี ที นั้นก็มีประสิทธิภาพสูงหน่อยราคาก็สูงขึ้นตามไปด้วย เพราะฉะนั้นระบบเซ็นเซอร์แรงดันและกระแสของแผงนั้นก็ มีการตรวจจับที่ได้แม่นยำสูงเพื่อ กักเก็บพลังงานที่แผงผลิตได้มาทั้งหมดณจุดสำคัญที่เรียกว่า power tracking power point tracking นั่นเอง เพราะฉะนั้นจับจุดสำคัญแล้วก็ดึงกระแสที่จุดพีคสุดสูงสุดนั้นมาป้อนให้กับระบบ นั้นเรียกว่าการกักเก็บพลังงานได้อย่างสมบูรณ์แบบมาป้อนให้กับระบบนั่นเอง นั่นก็คือ เอ็ม พี พี ที นั่นเอง Maximum Power Point Tracking ก็จะต่างกันกับ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ พี ดับเบิลยู เอ็ม นั้นก็ใช้ทั่วๆไปก็ประสิทธิภาพภายในในระบบที่จะไปตัดแบตเตอรี่เมื่อเต็มเมื่อชาร์จเต็มอะไรก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ก็จะมีประสิทธิภาพด้อยกว่าแน่นอน ราคาก็ต่างกันนะครับ มาดูรายละเอียดของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่นั้นสถานการณ์ชาร์จประจุแบตเตอรี่นั้นเขาเรียกว่า State of Charge หรือ เอส โอ ซี ซึ่งมีเกณฑ์คิดวัดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ดังนั้น เอส โอ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นแรงดันดูที่แรงดันไฟฟ้า ซึ่งจะมีเครื่องมือตรวจ วัดนั้นก็จะแตกต่างกันนะครับ แรงดันไฟฟ้าที่ สิบสองจุดเก้า โวลต์ ค่า เอส โอ ซี ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าแรงดัน เอส โอ ซี สิบสองจุดเจ็ด โวลต์ เอส โอ ซี ก็เท่ากับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าแรงดัน สิบสองจุดห้า โวลต์ เอส โอ ซี เท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แรงดัน สิบ สองจุดสาม โวลต์ ค่า เอส โอ ซี เท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และแรงดันต่ำสุดที่ สิบสองจุดหนึ่ง โวลต์ ค่า เอส โอ ซี ก็เท่ากับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี้เวลาเราวัดดู อ่า เอ๊ะ มันแบตเตอรี่เรา สิบสอง โวลต์เนี่ยทำไมสตาร์ทรถไม่ติดอย่างนี้เป็นต้น นี่ก็เจอบ่อย แล้วก็เจอคำถามบ่อย การใช้ในแบตเตอรี่รถยนต์ก็จะวัดดู เพราะฉะนั้นค่า เอส โอ ซี นี้ก็คือย่อมาจาก State of Charge หรือเรียกย่อๆว่า เอส โอ ซี คิดกันเป็นเปอร์เซ็นต์ แรงดันสูงสุดที่ สิบสองจุดเก้า โวลต์ หรือ สิบสาม โวลต์นั้นคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นมาดูเรื่อง ดี โอ ดี ก่อนนะครับ ต่อไปมาดูเรื่อง ดี โอ ดี ของแบตเตอรี่ ดี โอ ดี ก็คือความลึก ความลึกของการคายประจุ หรือมาจาก Depth of Discharge นั่นเอง มีค่าเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกันของความจุแบตเตอรี่ ซึ่งการคายประจุนั้น โดยปกติแล้วจะไม่ปล่อยให้คายจนหมดเกลี้ยงนั้นคือจะทำให้ประสิทธิภาพของแบตเตอรี่นั้นเสื่อมเร็ว เพราะฉะนั้น ดี โอ ดี ของแบตเตอรี่แต่ละประเภทนั้นก็แตกต่างกันนะครับ อาจจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นก็มีแบตเตอรี่แบบตะกั่ว แบตเตอรี่แบบลิเธียม แบตเตอรี่แบบลิเธียมฟอสเฟต อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆ ผมเข้าใจว่าเพื่อนๆน่าจะมีความรู้เรื่องแบตเตอรี่ดีกว่าผม เพราะฉะนั้นรายละเอียดต่อไปก็จะ กล่าวถึงแค่ เอส โอ ซี ดี โอ ดี นะครับ ส่วนการคำนวณความจุกี่แอมป์กี่ร้อยแอมป์โดยรวมนั้นก็ไม่ใช่เรื่องยุ่งยาก ซึ่งคลิปเก่าๆผมก็ได้ทำไว้ค่อนข้างจะละเอียดก็ลองกลับไปดูนะครับ คลิปนี้จะมองให้มองภาพรวมออกว่าการต่อระบบอย่างไร ทำไมถึง charge controller ไม่ทำงานนะครับ ไม่มีไฟ โชว์และแถมยังมีไฟกระพริบอีก ครับอินเวอร์เตอร์นั้นก็มีหลายขนาดด้วยกันนะครับ ขึ้นอยู่ความต้องการของผู้ติดตั้งระบบนะครับ มีตั้งแต่ ห้า ร้อยวัตต์จนถึงพันวัตต์สองพันวัตต์สามพันวัตต์แล้วก็มี อ่า สองแบบด้วยกันมี Modify Sine Wave กับ Pure Sine Wave นะครับ แค่นี้พอ ทีนี้มาดูที่แรงดัน เพราะฉะนั้น off grid นั้นจะ ความสำคัญอยู่ที่แรงดัน แรงดันในที่นี้ที่จะป้อนให้กับอินเวอร์เตอร์นั้น คือมีความสัมพันธ์กับแบตเตอรี่ ถ้าเราใช้ขนาดเล็กๆ ก็ใช้แรงดันที่ สิบสอง โวลต์ แบตเตอรี่ก็อาจจะลูกเดียว หรือต่ออาขนานกัน สอง ลูกก็ได้ สิบสอง โวลต์ แต่ได้กระแสสูงขึ้น แต่ถ้า ใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ก็อาจจะใช้ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ นั่นก็คือแบตเตอรี่ สอง ลูกอนุกรมกัน หรือว่า สี่ ลูกนะครับ สี่ ลูกนั้นขนาดอินเวอร์เตอร์นั้นก็น่าจะใหญ่ขึ้นนั้นก็ตั้งแต่ สามพัน วัตต์ขึ้นไปถึง สี่ ห้าพัน วัตต์นั้นก็เรียกว่าขนาดของอินเวอร์เตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าขนาดใหญ่ขึ้นเราก็ควรจะใช้ สี่สิบแปด โวลต์ นั้นก็ใช้แบตเตอรี่มาอนุกรมกัน สี่ ลูกได้ สี่สิบแปด โวลต์ ทั้งหมดนี้มีความสัมพันธ์กันทั้งขนาดของ แผง แล้วก็มา charge controller แล้วก็มาแบตเตอรี่ แล้วก็มาอินเวอร์เตอร์มีความสัมพันธ์กันหมดนะครับ และจะอธิบาย ในรายละเอียดต่อไปนะครับ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ไล่สายให้ดูเพราะเคยได้ทำคลิปไปเยอะแล้ว แต่ก็เพื่อสำหรับมือใหม่เพื่อนๆที่กำลังเริ่มต้นนะครับ มาดูสายไฟที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์ก่อนนะครับ ดูสายสีส้มก่อน สายสีส้มมาเข้าเบรกเกอร์สวิตช์ที่ขาบวกและออกจากเบรกเกอร์สวิตช์ ก็ที่ขาบวกก็มาเข้า charge controller นะครับ ไล่เป็นสีไปก่อนจนครบถ้วนนะครับ แล้วก็มาดูทางด้านสายบวกสีส้มต่อ สายบวกสีส้มก็มาออกจาก charge controller ก่อนที่จะเข้าแบตเตอรี่นะครับ ก็มาเข้าเบรกเกอร์ที่ขาบวกของเบรกเกอร์สวิตช์แล้วก็สายสีแดงข้างล่าง ก็มาเข้าแบตเตอรี่เป็นสายสีแดงนะครับ ออกจากเบรกเกอร์สวิตช์ขาบวกมาเข้า แบตเตอรี่สีสายสีแดงนะครับ ทีนี้มาไล่ดูสายสีเหลืองก่อน สายสีเหลืองมาจาก แผงโซลาร์เซลล์นั้นก็สายขาลบ สายสีเหลืองก็มาเข้าขาลบเบรกเกอร์สวิตช์ที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ออกจาก เบรกเกอร์สวิตช์มาเข้า charger ที่ขาลบ นั่นคือสายเหลืองนะครับ แล้วก็ออกจาก charger ก็มาเข้าเบรกเกอร์สวิตช์ที่ขาลบนะครับ ทางขวามือแล้วก็ออกจากเบรกเกอร์สวิตช์ที่ขาลบข้างล่างที่เป็นสีเหลืองก็มาเข้าลบของแบตเตอรี่ แบตเตอรี่สองลูกต่ออนุกรมกันขนาด ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ครับมาไล่สายไฟก่อนนะครับ สายสีแดงออกจากแบตเตอรี่มาเข้าฟิวส์ที่ขาบวกของฟิวส์ก็ออกจากขาบวกด้านบนนะครับ แล้วออกจากด้านบวกของฟิวส์ก็ไปเข้าขาบวกเบรกเกอร์สวิตช์ตรงกลางนะครับ ไล่ทีละสีก่อนจะได้ไม่สับสน แล้วก็ออกจากเบรกเกอร์สวิตช์ข้างล่างนี้ตรงกลางเนี่ย ส่วนหนึ่งก็ลากไปเข้ากับ อินเวอร์เตอร์และอีกด้านหนึ่งนั้นก็ลากไปเข้ากับเรียกว่า Surge Protection ที่ขาบวกนะครับ อีกด้านหนึ่งนั้นก็มาที่อินเวอร์เตอร์นะครับ ดังนั้นมาไล่ทางด้านสายลบต่อนะครับ ทีนี้มาดึงสายลบจากแบตเตอรี่มาเข้าที่ขาลบของฟิวส์ นะครับ ออกจาก ฟิวส์ขาลบด้านบนจะไปเข้าเบรกเกอร์สวิตช์ตรงกลางที่ขาลบออกจากเบรกเกอร์สวิตช์ขาลบข้างล่าง ด้านหนึ่งก็จะไปเข้าที่ Surge Protection แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็มาเข้าที่อินเวอร์เตอร์ขาลบของอินเวอร์เตอร์นะครับ ส่วนข้างล่างของ Surge Protection นั้นที่สายสีเหลืองแล้วก็มี ground แล้วนำไปต่อลงดิน ตรงนี้นำไปต่อลงดินจริงๆนะครับ ปกติสัญลักษณ์สายก็จะเป็นสายสีเขียวสลับเหลืองนะครับ ทีนี้มาไล่ต่อว่าเมื่อออกจาก <coughs> เมื่อออกจากอินเวอร์เตอร์มาสายบวกก็ไปเข้ากับ เอ ซี Breaker Switch ซึ่งเป็นกระแสไฟสลับแล้วนะครับ เมื่อออกจากอินเวอร์เตอร์นะครับ แปลงเป็นกระแสไฟสลับแล้ว สายสีแดงนี้ก็ไปเข้า breaker switch กระแสไฟสลับนะครับ breaker switch กระแสไฟสลับกับกระแสไฟตรงไม่เหมือนกันนะครับ การไปเลือกซื้อก็ต้องระวังนะครับ แล้วก็ออกจาก ขาบวกขา L ของ breaker switch ก็ไปเข้าที่บ้านเรือนของเราใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้า แล้วก็มาดูสายสี ฟ้าออกจากขา N นะครับของอินเวอร์เตอร์ซึ่งเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี ห้าสิบ เฮิรตซ์ ของออกจากเบรกเกอร์สวิตช์ก็มาเข้าฟิว เอ ซี อ่ะขอโทษเข้าเบรกเกอร์สวิตช์ที่ขา N ของ เอ ซี สวิตช์แล้วก็ออกจาก ขา N เบรกเกอร์สวิตช์ไปเข้าที่บ้านเรือนใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้านี่ครบวงจรครบ loop เมื่อ อา ระบบทำงานเปิดสวิตช์ทำงานครบถ้วนก็จะมีกระแสไฟไหลผ่านจ่ายไฟให้กับบ้านเรือนของเราใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าได้ทุกชนิดนั่นเองนะครับ ครับผมใช้ผังทั้งหมดนี้อธิบายเรื่องการชาร์จนะครับการชาร์จนั้นมีความสำคัญซึ่งผมจะพยายามให้กระชับที่สุดนะครับ เริ่มตั้งแต่การชาร์จแบตเตอรี่ขนาด สิบสอง โวลต์ แล้วก็การชาร์จแบตเตอรี่ขนาด ยี่สิบสี่ โวลต์ และการชาร์จแบตเตอรี่ อ่า สี่สิบแปด โวลต์ แค่นี้พอนะครับให้เป็นตัวอย่างไว้ สักนิดหนึ่งนะครับ ดังนั้นการชาร์จแบตเตอรี่นั้นจะมีปัญหาถ้าหากว่าการป้อนไฟที่ไม่ เหมาะสมนั้นอาจจะไฟเกินหรือไฟต่ำกว่า ระบบต้องการนะครับดังนั้นรายละเอียดเป็นอย่างไรเดี๋ยวฟังให้ชัดเจนแล้วก็เป็นหลักการในทางทฤษฎีและปฏิบัติเพราะฉะนั้นที่มีปัญหาที่สุดในระบบ Off Grid เรื่องการชาร์จแบตเตอรี่เนื่องจากท่านไปซื้อจำนวนแผงมาเพิ่มทำให้ไฟเกินบ้างไฟไม่พอบ้างหลากหลายปัญหาเพราะฉะนั้นนี่คือปัญหาที่ผมสรุปมาอธิบายเพิ่มเติมที่สั้นกระชับทั้งหลักการและ ทฤษฎีและปฏิบัติพร้อมกันนะครับ ครับก่อนอื่นกลับไปทำความเข้าใจเรื่องสเปคของแผงที่เขียนว่า โอ ซี โอ ซี Open Circuit ของแผงนั้นเขาเอาแรงดันตรงนั้นมาเป็นข้อพิจารณาในการนำมารวมกันแล้วได้แรงดันเท่าไหร่เป็นตัวคิด ที่มันนำมาคิดเพื่อพิจารณา charge controller แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ นี้ที่ผมกล่าวแต่ต้นว่ามีความสำคัญในเรื่องการอ่านสเปคนะครับ Open Circuit หรือว่า Short Circuit ก็ตามนั้นมีความสำคัญเพราะฉะนั้นการพิจารณา ตัวเลขหรือนำมาพิจารณานั้นคือเอาที่ Open Circuit นะครับของแผงมารวมกันแล้วได้เท่าไหร่นั้นเป็นตัวเลขที่นำไปพิจารณาเรื่องชาร์จแบตเตอรี่นะครับเริ่มต้นที่เราชาร์จแบตเตอรี่ขนาด สิบสอง โวลต์ก่อนนะครับ การชาร์จแบตเตอรี่ขนาด สิบสอง โวลต์จะต้องให้แผงโซลาร์เซลล์ที่ผลิตไฟออกมาสูงกว่า สิบสอง โวลต์นะครับแต่ไม่เกิน ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับนี่คือข้อพิจารณา ตัวเลขนี้มาจาก Open Circuit นะครับ เน้นแล้วเน้นอีก Open Circuit นะครับ เมื่อเราต้องการชาร์จแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์เพราะฉะนั้นแผงเดียวในปัจจุบันนี้ผลิตออกมาค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีนะครับขนาดของแผงที่จะมาชาร์จให้กับ แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะชาร์จเราก็ดู charge controller ที่เราซื้อมาให้เหมาะสมกับระบบด้วยที่ไม่ใหญ่นัก ขนาด สิบสอง โวลต์ เพราะฉะนั้น charge controller ทั่วไป สิบสอง โวลต์ ขนาด ยี่สิบ แอมป์ สิบห้า แอมป์ ก็น่าจะโอเคชุดเล็กๆ เพราะฉะนั้นตั้ง charge controller ไว้ที่ สิบสอง โวลต์ แล้วก็เพื่อเตรียมชาร์จแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ นะครับ ลูกเดียว เพราะฉะนั้นแรงดันไฟฟ้าที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์จะต้องสูงกว่า สิบสอง โวลต์ แต่ไม่เกิน ยี่สิบสี่ โวลต์ นี่คือ ข้อกำหนดแล้วก็เป็นไปตามเกณฑ์นี้ ซึ่งกรมพลังงานเป็นผู้ ให้ความรู้ตรงนี้ไว้อย่างชัดเจนเกี่ยวกับการชาร์จนะครับ นี่คือการชาร์จแบตเตอรี่ขนาด สิบสอง โวลต์นะครับ ในกรณีที่ท่านถือแผงมาเพิ่มทำให้แรงดันไฟฟ้าที่จะป้อนให้กับระบบชาร์จแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ทำให้ charge controller ไม่แสดงโชว์แถมยังมีไฟกระพริบนั้นแสดงว่าไฟเกินแน่นอนครับ ครับต่อไปมาพิจารณาการชาร์จแบตเตอรี่ขนาด ยี่สิบสี่ โวลต์นั้นก็คือแบตเตอรี่สองลูกต่ออนุกรมกัน ข้อพิจารณาเราตั้ง charge controller ที่ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ จากกระแสเท่าไหร่นั้นอยู่ในข้อพิจารณาของท่านว่าเมื่อแรงกระแสรวมที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์เท่าไหร่ ก็จะพิจารณาให้สูงกว่า ที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์ไว้ก่อนนะครับ แล้วมาดูพิจารณาแรงดัน นั้นแรงดันเราพิจารณาว่าแผงโซลาร์เซลล์ที่เรามาชาร์จ ยี่สิบสี่ โวลต์นั้นจะต้องสูงกว่า ยี่สิบสี่ โวลต์ แต่ไม่เกิน สี่สิบแปด โวลต์นะครับ นี่คือข้อพิจารณา เพราะฉะนั้นตั้ง charge controller ไว้ที่ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เมื่อออกจาก charge controller ก็ไปป้อนให้แบตเตอรี่สองลูกอนุกรมกัน ยี่สิบสี่ โวลต์ นี่คือหลักการด้วยทางทฤษฎีและปฏิบัติและเป็นข้อกำหนดที่ปฏิบัติได้อย่างถูกต้องเพื่อจะไม่ทำให้อุปกรณ์ของท่านไม่ชำรุดเสียหายนั่นเองนะครับ ครับมาดูการชาร์จแบตเตอรี่ขนาด สี่สิบแปด โวลต์มั่ง สี่สิบแปด โวลต์นั้นก็แสดงว่าเราต่อแบตเตอรี่สี่ลูกอนุกรมกันได้ สี่สิบแปด โวลต์ ข้อพิจารณาก็คือแผงโซลาร์เซลล์ที่ผลิตออกมานั้นจะต้องสูงกว่า สี่สิบแปด โวลต์ แต่ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง โวลต์ ผมว่า เจ็ดสิบสอง โวลต์นี่สูงมากนะ น่ากลัว ผมคิดว่า ไว้ประมาณสักไม่เกิน หกสิบ โวลต์ดีกว่า เพื่อความปลอดภัยกับอุปกรณ์ของท่านนะครับ ไอ้นี้ตามหลักการของเขาเขากำหนดไว้อย่างนั้น แต่ผมดูแล้วมันน่ากลัวกว่า เพราะฉะนั้นถ้า หกสิบ โวลต์นี่น่าจะโอเค สูงกว่า สี่สิบแปด โวลต์ แต่ไม่เกิน หกสิบ โวลต์ แค่นี้ดีกว่าครับ เพื่อความปลอดภัยกับอุปกรณ์ เพราะฉะนั้นแผงโซลาร์เซลล์ไม่ว่าท่านจะอนุกรมมากี่แผงก็ตาม เมื่อแรงดันรวมแล้วสูงกว่า สี่สิบแปด โวลต์ แต่ไม่เกิน หกสิบ โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นมาตั้ง charge controller ไว้ที่ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ แล้วก็ <coughs> จ่ายไฟให้กับแบตเตอรี่สี่ลูกนั้นก็คือ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ดังนั้นถามว่าการที่ตั้ง charge controller นั้น ที่ สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ สี่สิบแปด โวลต์ ที่มีค่า ต่ำกว่าแรงดันที่ป้อนให้นั้นคือ สิบสอง โวลต์ ไม่เกิน ยี่สิบสี่ โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ ไม่เกิน สี่สิบแปด โวลต์ สี่สิบแปด โวลต์ ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง โวลต์ charge controller นั้นมีสามารถทนแรงดันได้ตามเกณฑ์ที่กำหนดที่กล่าวมาแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นการชาร์จ สี่สิบแปด โวลต์ ตั้ง charge controller มา ตั้ง charge controller ที่ สี่สิบแปด โวลต์ และจ่ายไฟให้แบตเตอรี่ สี่สิบแปด โวลต์ เพราะฉะนั้นแผงโซลาร์เซลล์ผลิตออกมาขนาด สี่สิบแปด โวลต์นี้สูงกว่า สี่สิบแปด โวลต์ แต่ไม่เกิน หกสิบ โวลต์ เพราะฉะนั้น charge controller ไม่ไม่ชำรุดแน่นอน เว้นแต่จะสูงกว่า หกสิบ โวลต์ หรือ เจ็ดสิบสอง โวลต์นั้นที่ท่านบอกว่า charge controller ไม่โชว์หน้าปัด ไม่แสดงตัวเลขโชว์เหมือนดังที่เคยเป็น แล้วยังมีไฟกระพริบ ทีๆนะครับ นั้นคือคือแรงดันเกินนั่นเอง ครับหลักหลักการดังกล่าวนี้นำไปปฏิบัติได้จริงทั้งทฤษฎีและปฏิบัติจากผู้ชำนาญการผู้ทางด้าน Engineering ของกรมพัฒนาพลังงานทดแทนของกระทรวงพลังงานนั่นเองนะครับ ข้อมูลมีหลักฐานอ้างอิงที่ชัดเจนและเชื่อถือได้ครับ ต่อไปอุปกรณ์ของท่านก็จะได้ไม่ชำรุด เพราะฉะนั้นการเตรียมการก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังและรอบคอบนะครับ ครับก่อนจบคลิปนี้อยากจะสรุปรายละเอียด เล็กๆน้อยๆนั้นก็คือระหว่างที่เราชาร์จแบตเตอรี่นั้นกลางวันเราชาร์จไปแล้วก็ใช้ ไฟจากแบตเตอรี่ไปป้อนให้กับอินเวอร์เตอร์แล้วก็แปลงเป็นกระแสสลับ ใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าในครัวเรือน ก็คือใช้ไปชาร์จไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นแบตเตอรี่มันก็จะไม่เต็มนะครับ เว้นแต่เราจะ ชาร์จไว้ก่อนและนำไปใช้งาน แต่อย่างไรก็ตามเราจำเป็นต้องใช้ไฟประจำวัน เพราะฉะนั้นถ้าเรามีแบตเตอรี่สำรองไว้สองชุดก็จะเป็นการดี เอาชุดที่เต็มไปแล้วไปป้อนให้กับอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็เอาไฟไปใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าในครัวเรือน และส่วนอีกชุดหนึ่งนั้นเราก็ชาร์จจากแผงโซลาร์เซลล์ผ่าน charge controller มาป้อนให้กับแบตเตอรี่ในเวลากลางวันอีกครั้งหนึ่ง แต่ค่าใช้จ่ายมันจะสูงเพราะจะต้องมีแบตเตอรี่ถึงสองชุด แต่อย่างไรก็ตามหลักเกณฑ์ต่างๆที่ผมให้ ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อนำเสนอท่านเพิ่มเติมในรายละเอียดต่างๆนั้น โดยเฉพาะการชาร์จในระบบ off grid ที่มีปัญหามากมายที่เพื่อน คอมเมนต์มา ผมก็ตอบทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นตอบไม่ไหวแน่นอน ผมก็เลยมาทำเพิ่มเติมอีกสักครั้งหนึ่ง ตามคำขอของเพื่อนๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็มีแอนิเมชันให้ดูการไหลของแรงดันไฟฟ้าต่างๆ ตามที่เห็นอยู่นี้ ก็จะทำให้ท่านมีความรู้สึกว่า เห็นภาพการไหลของกระแสไหลจากแผงโซลาร์เซลล์ชาร์จให้กับแบตเตอรี่มีอ่า เปอร์เซ็นต์ขึ้นลงของแบตเตอรี่จ่ายให้กับโหลดภายในบ้านขึ้นลงตลอดเวลาทำให้รู้สึกว่าสบายตามองเห็นภาพได้ชัดเจนว่าแรงดันไฟฟ้าที่มาป้อนให้กับแบตเตอรี่ชาร์จกับแบตเตอรี่แล้วบรรจุไว้เท่าไหร่อะไรยังไงนั้นมี ดี โอ ดี เอส โอ ซี เท่าไหร่เมื่อจ่ายให้กับโหลดแล้วเหลือเท่าไหร่เพิ่มลดอย่างไรนั้นเห็นภาพนั้นผมทำแอนิเมชันให้ดู ตื่นตาตื่นใจดูสวยงามดูมีสีสันมากขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับดังนั้นคลิปนี้ยาวเกินไปนะครับอขอจบเพียงแค่นี้นะครับหวังอย่างยิ่งว่าจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมทำให้ท่านนำไปพิจารณาเพื่ออทำให้อุปกรณ์ของท่านมีอายุการใช้งานที่ยืนยาวไม่ชำรุดอีกนั่นเองนะครับ